สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาโชว์ความสร้างความมากของฮาชิ
อ่า
แล้วก็นั่งที่นั่ง ขอมือที่ขอมือ เก่งนะคะ โอ้เอ้ยที่นั่งนั่งก่อนที่นั่งเดี๋ยวไม่ให้หนมนะ นั่งนะ นั่งนะ คอยที่นั่งก่อน ไม่ได้
ชี้นั่ง
ที่นั่ง
นั่ง นั่ง
คอย
ยางยาง
หมอบก่อนคอย
คอยหนึ่ง
คอยหนึ่งสอง
สอง
สามคอย
สามชี้ <laughs> เอาใหม่เอามาให้แม่
จำจากฉันไม่ได้
<laughs> เอามาอันเดียว ให้อันเดียวเห็นเยอะ
โอ๊ย
เอามาให้แม่ อาชีดูแม่ ลองดูดิ อาชีมาหาแม่นี่ ชี้ ชี้นั่ง เดี๋ยวก่อนนะ นิ่งก่อนนะ นิ่งนะ
เขา
แม่วางนิ่งนั่ง
เขาเขาว่ารอ
นั่งก่อน คอย คอยคอย
ไม่คอยได้นะ
คอยก่อน
เดี๋ยวให้เจอความสามารถ
หนึ่ง นั่งก่อน นั่ง วางนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยว คอย คอย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กินได้ เก่งมาก
เฮ้ยแม่เอาแบบเอาแบบเป็นมือได้ปะ
เก่งมาก
แม่คะเอาแบบอุ่งๆได้ไหม
เก่งมากเก่งมากของลูกแม่อะ
นั่งเอาแบบอุ่งๆหน่อยนะ
อ่ะอ่ะ อ่ะอู้อู้
ชี้ เก่งมากเก่งมากเลยครับ
<laughs> อย่างง่ายครับ
เอาเอา
<laughs>
ทำไมให้ไอ้นี่มันกินแล้วอ่ะป้าเคยบอกว่าอย่าให้มันกินไงแม่ลูกอ่ะ
ทาโร่กินได
แม่ลูกอะ
้เป็น
ทาโร่
มันกินได้แม่ลูกอะมันเมามันเลยว่ะโอ้ยทำไมทำอย่างนี้อะ
ปลา เป็นปลา เนาะเนาะเนาะ
มาทีนะเดี๋ยวทีนั่งก่อนไปแม่แม่แม่เอา
ฮะ
อ่ะ
ทาโร่ให้หน่อย
อ่ะ
แม่ลูกทำไมทำกันอย่างนี้
แม่นะ แม่เอาแม่เอาทาโร่ให้มันขวัญจะทำเป็นเหมือนเป็น
เขาทำอะไร อ่ะอ่ะอ่ะ เขาจะทำเป็นวงกลมป้าดูเขานะ
ป้าเลยนะ
อ่ะเอ๊ะ
ชี้เดี๋ยว เอาเอาชี้เลยกัน อ่ะมาชี้ไอ้
นี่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 
อันนี้มานี่มา
เอาใหม่
เอาใหม่
<laughs>
นั่ง จึ๊บจึ๊บ
เออ
เก่งมา ก
พี่ของขวัญ
สำหรับอุ๋งอุ๋งอันนี้หนีบจักรแล้ไปแล้วนะคะ จัง อุ๋งอุ๋งค่ะอุ๋งอุ๋งค่ะเก่งมาก
อ๋อ
เก่งที่สุด
ดื้อด้น เช เช ฮาชิหาแม่ ฮาชิมานี่เร็ว ฮาชิมา นั่ง นั่ง มอบ เก่งมาก รอก่อน รอ รอก่อน รอก่อนนะ รอนะ อ่าพี่ของขวัญจบการรีวิวหรือยังคะเนี่ย ฮะ